พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขออาราธนากำลัง บารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย กำลังบารมี พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ไว้ยังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดเจดีย์ชัยมงคล จังหวัดร้อยเอ็ด ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิ หากข้าพเจ้า หรือรูปนามใดก็ตาม ภพภูมิใดก็ตาม สวดคาถาจักรพรรดิ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอให้กระแสจักรพรรดิ สว่าง ผ่านมายังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล สว่าง ผ่านมายังพระมหาเจดีย์ชัยมงคล วัดเจดีย์ชัยมงคล จังหวัดร้อยเอ็ด สว่าง แผ่บุญกุศล แผ่พลังงาน แผ่เมตตา ครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิ ส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ และโดยรอบ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดร้อยเอ็ด และโดยรอบ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต รูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ รูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล สามารถน้อมจิต อนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพาน ในกาลอันควรเทอญ หากรูปนามใด ภพภูมิใดก็ตาม ได้เข้ามาสร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมี ณ วัดแห่งนี้ ตลอดจนได้เข้ามากราบ รูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ได้เข้ามากราบไหว้ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสบุญเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่สวดจักรพรรดิ สวดคาถาเงินล้าน สวดคาถาชินบัญชร ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังสถานที่ต่างๆ ทั่วโลก ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดร้อยเอ็ด และโดยรอบ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทิน นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ